สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวไม้ TK 66 นะฮะ ก็เป็นไม้เบาของ Victor นะ เป็นไม้เบาที่สุดของ Victor นะตัวนี้ เป็น TK 66 มีอยู่2สีนะ ผมก็เป็นสีเขียวกับสีชมพู เดี๋ยวผมหยิบให้ดู แดง ก็เป็นไม้เบาหัวหนักนะฮะก้านค่อนกลางหัวหนักขึ้นได้ถึง30 ปอนด์นะฮะ ก็จะมี2สี อันนี้คือสีผู้หญิงคือสีชมพู สีเขียวก็จะเป็นสีผู้ชายนะฮะ มากับกิฟ G6 เนาะ ก็ถือว่าเป็นกิฟเล็ก ส่วนตัวแล้วชอบเป็นคนชอบกิฟเล็กเนาะ เดี๋ยวผมให้ดู2ตัวนี้ นี่สีเขียว อีกอันหนึ่งเป็นสีชมพูนะฮะ ถามว่าตัวไม้เนี่ย ผมได้ไปลองตีมาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะ เอาคลิปตอนตีคร่าวๆให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ไปดูกัน ลูกตบทำได้ดี พอสมควรนะ แต่ไม่ถึงกับดีเวอร์นะทำได้ดีฮะ ลูกตบทำได้ดีฮะ คือ มันตบสบาย ใช้คำว่าตบสบายดีกว่า แต่ว่ามันหัวหนักก็จริง แต่มันก็ตบไม่กดนะสำหรับลูกตบเนี่ย ผมให้แค่แบบ B นะ B ก็ถือว่าระดับกลางๆนะ ส่วนลูกต่อไปครับ ผมก็เป็นลูกดาดนะ ลูกดาดเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆ ระดับ S เลย เพราะว่าลูกดาดเนี่ย พอไม้มันเบาอ่ะ มันเลยทำให้ตีเร็วมาก มันให้แบบสะบัด ได้ง่าย ตีเร็ว ซึ่ง ตัวเนี้ยดาดได้แบบระดับผมให้ H เลยฮะ ส่วนต่อไปลูกเซฟ ลูกเซฟนี้ทำได้ไม่ดีเลยฮะ เพราะว่า พอมันเป็นไม้เบาเนี่ย มันใช้แรงค่อนข้างเยอะ พอใช้แรงค่อนข้างเยอะเนี่ย มันใช้แรงเยอะกว่าแบบไม้ 4U หรือ 3U อ่ะ พอตัวเนี้ยมันใช้แรงเยอะ มันต้องสะบัดแรงมากอ่ะ ถึงแบบจะไปถึงอ่ะ แล้วมันผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเซฟได้แย่มาก เซฟผมให้แค่ C นะ ก็จากคลิปที่ผม ได้ตีให้ดูนะฮะ ผมไม่ใช่นักกีฬานะ ก็ตีให้ดูว่าเฮ้ยไม้อย่างเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะ มันเหมาะกับคนประเภทไหนนะฮะ ไม้ตัวเนี้ย เป็นไม้เบาหัวหนักฮะ พอมันเป็นไม้เบาหัวหนักอ่ะ คือแรงส่งอ่ะ มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฮะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอไม้มันเบาอ่ะ แรงส่งมันต่อให้มันหนักหัวก็จริง แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นไม้เบา ซึ่งไม้ตัวเนี้ย มันเหมาะกับว่าผู้หญิงเด็กหรือว่าคนที่ชอบสไตล์เล่นหน้านะ ส่วนแบบเป็นผู้ชายแล้วหรือมีกำลังเนี้ยแล้วไปเล่นหลังอ่ะผมไม่ค่อยแนะนำตัวนี้เท่าไหร่ ชอบเล่นหน้าชอบเล่นลูกกดไวๆหน้าไวๆเงี้ย TK66 ตัวเนี้ยแนะนำ ราคาก็ไม่ได้แรงเลยฮะ 2,190 บาท สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน MamMoth ร้านเดียวนะ
ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาชั่งน้ำหนักไม้ด้วยนะฮะ TK66 นะฮะ เริ่มที่สีเขียวเนาะ จริงๆอ่ะ TK66 อ่ะ มันต้องน้ำหนัก 66 กรัมใช่ไหม แต่เนี่ยมันรวมกิฟรวมตะไก่ มันก็จะเลยมานิดหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อย 69.3 กรัมนะฮะ สีเขียว ต่อไปสีชมพูนะฮะ รุ่นเดียวกันนะ แค่คนละสีเฉย69 กรัมฮะ ก็เลยมา 3 กรัม โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมมาวัด ค่าหัวไม้นะว่าหัวไม้ตัวเนี้ย หนักเท่าไหร่ ประมาณ 315 นะฮะ ต่อไปสีเขียวนะฮะ น่าจะใกล้เคียงกันนะ เพราะว่าสีไม่น่าจะมีผลเท่าไหร่ 310 เนาะ สีเขียวเนี่ยจะหนัก 310 ก็ใกล้เคียงกันนะ balance ต่างกัน 5 ต่อไปเป็นค่า swing weight นะฮะ 78.5 นะฮะ โอเค ต่อไปสีชมพูนะฮะ ค่า swing weight น่าจะใกล้เคียงกัน 79.5 ฮะ ก็ต่างกันอยู่ 10 ฮะ
ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กด Subscribe กด See First เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ สำหรับใครอยากสนับสนุนนะฮะ ก็สามารถซื้อสินค้าได้ที่ เดี๋ยวผมทิ้งเพจไว้ให้ตรงนี้ แล้วก็ทิ้งเว็บไซต์ร้านสำหรับดูสินค้าในร้านนะว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ แล้วก็สามารถเพื่อนๆสามารถซื้อใน Shopee ได้นะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้ ร้านเปิดทุกวันนะครับผม ร้านอยู่ที่รามอินทรา 31 แยก 6 ร้านกับป้ายแยก 6 ติดกันเลยฮะ อยู่ในซอยฟุตแลนด์เนาะ ก็ใครจะเข้ามาก็เป็นไปได้ก็อยากให้โทรมาก่อนหรือว่าทักมาก่อนก็ได้ฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม